ชมเอาไว้ว่า มันมีสามคำที่เราไม่สับสนกันครับพระอาจารย์คือคำว่าสมาธิสติแล้วก็สัมปชัญญะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ ให้คำจำกัดความหรือสิ่งที่เราจะต้องรู้ของแต่ละตัวหน่อยครับพระอาจารย์กราบขอโอกาสครับ
จะสับสนคำไหนมากกว่ากันก็เคยแปลสามคำไปนะ
ครับ
สัมปชัญญะ เนี่ยน่าจะสับสนคำนี้แหละไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นกัน แล้วก็สติอาจจะงงๆระหว่างสติกับสัมปชัญญะ
ครับ
สติเนี่ยแปลว่าระลึกได้ นะสัมปชัญญะเนี่ย แปลกันตามที่ได้ยินกัน มากๆก็คือรู้ตัวทั่วพร้อม
ครับอาจารย์
เอาเป็นว่าเป็นความรู้ พร้อม เป็นฝ่ายปัญญา สติกับสัมปชัญญะเนี่ยแตกต่างกันว่าสติ ถ้าเทียบกับใน ไตรสิกขา
ครับ
สติจะอยู่ในจิตสิกขา
ครับอาจารย์
ส่วนสัมปชัญญะเนี่ยนะ มันอยู่ในฝักฝ่ายของปัญญา ทีนี้เวลาเราฝึกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปแยก กันชัดๆหรอกว่าเดี๋ยวเราฉันจะฝึกสติเสร็จก่อนแล้วค่อยไปฝึกสัมปชัญญะ
ครับ
มันฝึกในคราวที่ประจนกับโลกในจังหวะเดียวกันนี่แหละ ฝึกฝึกไปไอตอน ที่รู้ นี่ไอสัมปชัญญะเนี่ยที่ว่ารู้พร้อมเนี่ยมันรู้ยังไงอย่างนี้ดีกว่ามา
ครับอาจารย์
มาทำความเข้าใจสัมปชัญญะก่อนแล้วก็น่าจะเข้าใจตัวอื่นไปด้วยเพราะว่าน่าที่สับสับสนกันเนี่ยก็คือว่าน่าจะเป็นคำว่าสัมปชัญญะนี่แหละ
ครับอาจารย์
สัมปชัญญะรู้พร้อมเลยนะท่านแบ่งออกมาเป็นสี่แบบ ก็คือ สาตถกะสัมปชัญญะ
ครับอาจารย์
มันมาจากคำว่าอัตถะสะบวกอัตถะก็คือรู้ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แปลง่ายๆนะ
ครับอาจารย์
อัตถะคือประโยชน์ภาวนาแบบเนี้ยมีประโยชน์หรือทำสิ่งนี้มีประโยชน์ นะ
ครับ
ไปทำสมาธิมีประโยชน์สมาธิมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเรื่องสมาธิอีกทีนะ
ครับ
แล้วก็ การให้ทานมีประโยชน์การรักษาศีลมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะ
อืม
คืออะไรที่มีประโยชน์รู้
ครับอาจารย์
ข้อที่สองสัปปายะสัมปชัญญะ
ครับ
สัปปายะหมายถึงว่า มันเหมาะไหม
อืม
ไอ้ที่มีประโยชน์นะนะ
ครับ
ก็เรื่องหนึ่งนะไอ้เหมาะก็เรื่องนึง
ครับ
เหมาะนี่ก็ต้องมาดูว่าเรามีจริตแบบไหน
ครับอาจารย์
เรามีจริตแบบทำสมถะ ได้ง่ายก็ทำสมถะไปก่อน
ครับอาจารย์
ใช้สมาธิอบรมปัญญา ใช้สมถะนำวิปัสสนา
ครับ
ถ้าเราเป็นประเภท ช่างคิดช่างนึกปรุงแต่ง ทำสมถะไม่ค่อยได้ผล ไม่ค่อยได้ผลพูดเอาใจตัวเองทีหนึ่งไม่ทีคือไม่ได้ผล
ครับ
<laughs> ก็ เอายังไม่ต้องให้สมาธิแนบแน่นถึงขั้นฌานก็ได้
ครับ
ให้เจริญวิปัสสนาไปก่อนทำสมาธิเล็กน้อยเพื่อให้เป็นบาทฐานให้เจริญวิปัสสนาพอวิปัสสนาทำได้ชำนาญดีแล้วเดี๋ยวสมาธิจะดีเอง
ครับอาจารย์
ก็คือใช้